สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง Armchar Official นะครับ วันนี้ไม่รู้มีข่าวดีอะไรครับ แม่แกเรียกให้ไปดู ทำไมแม่
เอาดู
อ๋อ ผลผลิต
อ่า
ผลผลิตครับ
อ่า
ลูกเป็ดลูกเป็ด
หนึ่ง เอาไหน สอง
เดี๋ยวนี้แม่มันไปไหนนี่
ดูกินอาหาร
อ๋อกินอาหารอยู่แค่ก็ได้มันจิก
เอา สาม เอาน้องมา สี่ เอามาน้องมา ห้า เอาน้องมาหก
ลูกเป็ดนะครับลูกเป็ดไม่ขี้เหร่นะครับโอ้โห
โอ้เยอะจัง เจ็ด
แม่ทำไมนอนอ๋อมันมันยังไม่ทันฟื้นทีตัวนั้นถา
เท่าไหร่นะ สองสี่หกเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แปด
นี่ตัวนี้สวยจังตัวนี้สวยจังตัวนี้
แปด
นี่มานี่
อ่ะ
มาจับที่นี่มา
เก้า
นี่ครับ
เอา
ท่านผู้ชม
สิบ สิบตัว
ดูหน้ามันสิครับน่ารักจังสิบตัว
สิบตัว สิบตัวนี้กำลังจะออกพวก
นี่ตัวนี้มันยังไม่ทันฟื้นไหมอ่ะ
อุ้ยนี่ออกมาแล้ว สิบ
เฮ้ยไหนไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นออกมาแล้ว แม่เราพอเราเราถ่ายนี่นานไหม นี่ครับเพื่อนๆดูครับนี่มันเจาะไข่ออกมาแล้วครับเห็นยังครับ
แปดแปดแล้วนะเอ้ยสิบแล้วนะ
สิบสิบ
เออ
งานออกแล้วตัวนั้น
นี่ออกแล้วนะหมด
เอามาทำได้ออกแล้วนี่เกือบทุกตัวนี่นะดำดำพี่นั่นนั่นไหมไม่เห็นยังนั้น
อ่า อ่า
นั่นนั่นมันเจาะออกมาแล้ว
สิบแล้วสิบตัว
นั่นก็โยกเลยพี่นะไหมนะ
นั่นน่ะมันเจาะมันเจาะแล้ว
นั่นนั่นมันเจาะออกมาแล้ว
โอ้น่ารักจังเดี๋ยวไฟเอาไฟเสียบให้มัน
เออ นี่นี่นี่แม่ขยับแล้วขยับแล้วเห็นแล้วขยับอยู่หายใจอยู่หายใจอยู่นี่นี่นั่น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 เจาะแล้วเจาะแล้ว
เออนั่นแหละแหละมันเจาะแล้วมันเจาะแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆครับ หาดูได้ยากครับมันเราไม่รู้เวลาครับว่ามันจะเกิดตอนไหนครับแต่ว่านี่เรามา จังหวะพอดีครับเพื่อนๆ
สิบตัวน้องออกมาแล้ว เดี๋ยวแม่ต้องเอาไฟให้มัน
แม่แม่มันมาแล้วแม่มันมาแล้ว แม่มันมาแล้ว ดูแม่ผมรีบครับแม่ผมรีบ
เดี๋ยวต้องอบไฟให้มัน
แม่มากินน้ำแม่มากินน้ำนี่เพื่อนๆครับทางพ่อทางแม่มันเลยครับมันจะวิ่งมาจิกนะครับเดี๋ยว
สิบตัว
โอ้มันไปกินอาหารลาวนู่นมันไปกินอาหารลาวตรงนู้น
มันหิวมันเลยมัน
มันหิวอะไรเออมันนั่งนานนั่น นี่เพื่อนๆดูครับ ได้ยินเสียงแล้วนะ
เอาเดี๋ยวอบไฟให้น้อง
ไฟอะ
อืม
เออนั่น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 
เอออามดูไปก่อน เดี๋ยวแม่มันก็ลงฟักแต่ว่า
มัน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 รู้เวลากะเวลาลูกมันนั่นนะไหมนะ นี่ครับเพื่อนๆระหว่างตัวนี้ฟักเรามาดู ความน่ารักหน่อยครับ ชอบกับเพื่อนครับผมเป็ดนี่ผมชอบเป็ดครับเพื่อนๆชอบกินเป็ดครับเพื่อนๆนี่ครับตัวนี้มันยังออกมาไม่แข็งแรงครับมันเพิ่งออกมาเมื่อตะกี้เลยครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้ออกมาได้สักพักแล้ว นั่นนั่นนี่ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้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 สวยสวยตัวนี้ น่ารักตัวนี้ น่ารักที่สุดเลยตัวนี้นี่ครับนี่ตัวที่ยังไม่ออกมายังไม่ทันแข็งแรงนี่ครับดูครับมันจะ มันจะนั่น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 นะครับนั่นนั่น นี่ตัวนี้ก็ไม่แข็งค่อยแข็งแรงดีครับดู แต่ว่านี่พวกนี้ตัวพี่ ตัวพี่แข็งแรง สวยมากเลยครับตัวพี่สองตัวนี่นี่สองตัวนี้ครับสวยมากเลยตัวสีเหลืองครับ แล้วก็สีดำตัวนี้น่าจะแข็งแรงกับเพื่อนครับตัวสีดำ เหลืองดำนี่ครับเอาเราไปดูเรามาดูกันต่อครับเพื่อนๆถึงไหนนะ
เรื่องหมดไฟขึ้นอย่างนี้
นี่ครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับมันจะเห็นหายใจเลยครับจะเห็นตอนเป็ดหายใจดูนะครับ กับเพื่อน
ตอนปิดหายใจ
มัน มันมีกลิ่นออกเลยนะ
ข่าว
เออข้าว
เอาอันถือเนี่ยไหม
นี่ตอนนี้แม่จะทำอะไรให้มันนะ
อบไฟ
ไฟไฟครับเพื่อนๆอบไฟ เรามาดูความน่ารักของลูกเป็ดดีกว่าครับ
น่ารักดูนะ
อืมไอตัวเหลืองสวยแค่ไหนอยู่
ไปเลย มันมีสองสายพันธุ์เป็ด
สองสายพันธุ์เป็ดนี้ใช่ไหม นี่เรามาดูตัวเล็กดีกว่าครับเพื่อนๆน่ารัก นี่นี่ครับตัวพี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมชอบครับน่ารักดูครับดูมันอยู่ครับ สวัสดีครับผมเพิ่งออกมาครับเอา
อย่าไปจับมาเลย
สวัสดีครับผมเพิ่งออกมาครับเพื่อนๆ ผมเพิ่งออกมาครับเพื่อนๆ <laughs> น่ารักอ่ะ เอาละครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำครับเปิดเข้าไปดูเลยครับในช่วง Armchar Official ครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เยอะก็ได้ครับกดแชร์เยอะครับเพื่อนๆถ้าไม่กดติดตามก็กดแชร์ผมเยอะๆก็ได้ครับ
ดูเป็ดใช่ไหม
ดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดวันนี้เราพามาดูเป็ดกันครับ สำหรับวันนี้ ก็ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดู
สวัสดีครับ